สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Big Wheelie Channel นะครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเจ้า ตัวนี้นะฮะ Cruise control นะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ คือผมไม่ได้ทำคลิปมา เจอ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็คือไม่ได้ไปไหนหรอกช่วงนี้ก็ เรียนเพื่อที่จะเลื่อนชั้นยศที่สูงขึ้นด้วยนะครับทุกคน แล้วก็โควิดด้วยก็เลยแบบไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็ฝนก็จะมาด้วยตอนนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ส่วน ความคืบหน้าของ เนี่ยรอยร้าวการซ่อมรถเนี่ยผมตอนนี้ผมให้ ทางพี่ก๊อฟ GP Rider นะครับ สั่งอะไหล่ไปเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะเอารถไปเข้าที่ร้านพี่แกแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ก็ มาทำคลิป สั้นๆให้ทุกคนหายคิดถึงกันหน่อยนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการใช้เจ้า ตัวนี้นะครับ Cruise control ว่ามันใช้ยังไงนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะครับ สำหรับเจ้า Cruise control นะครับคืออะไรนะครับ Cruise control ก็คือการที่รถเคลื่อนที่ได้โดยที่เราไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องบิดคันเร่ง ก็คือเรากำหนด ความเร็วได้เลยว่าเราจะให้มันวิ่งความเร็วเท่านี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะ comfortable นะอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขับขี่มากๆ เวลาขับขี่ทางไกลนะทุกคน นะ มันค่อนข้างที่จะเมื่อยมือนะครับ เราก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ ในการที่จะให้รถมัน ขับเคลื่อนไปได้โดยที่เราไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ สามารถปล่อยแขนปล่อยมือได้นะตามสบายเลยนะครับ มันใช้ยังไงนะทุกคน นี่นะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมด2ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น เหมือนกิ๊บล็อกนะครับ เนี่ยถ้าเราง้างมันออกมาลักษณะนี้ก็คือมันพร้อมที่จะใช้งานนะทุกคน ให้เราดันเจ้าปุ่มตัวนี้แง่งตัวนี้ดันไปข้างหน้าค้างไว้ประมาณ 2-3 วินะ มันก็จะ ทำงานโดยจะมีปุ่มสีเขียวนับขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงหน้าปัด นะ แต่ถ้าเรา ดันมันเข้ามาอันนี้ก็คือล็อกนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ได้ไหมมันเป็นแง่งล็อกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัย เวลาเราเผลอมือไปโดนนะ มันจะได้ ไม่เปิดการใช้งานโดยที่เรายังไม่พร้อมนะทุกคน โอเคก็เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองใช้เจ้าระบบตัวนี้กันนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะทุกคน ผมก็จะพา ขับบริเวณโดยรอบในพื้นที่ ที่ผมอยู่นะ ผมอาจจะไม่ได้ ออกไปข้างนอกนะทุกคนเพราะว่า รถผมก็อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะกลัวขี่ๆไปแล้ว หน้ากากหน้าเกิกไฟลงไฟลิ่งบินปลิวไปแล้ว เป็นเรื่องเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมขอหาพื้นที่ว่างๆก่อน ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเรามาคุยเล่นกันก่อนว่า เดี๋ยวถ้ารถผม ได้ซ่อมแล้วก็มีความคืบหน้าไงผมก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะ ช่วงนี้ก็ฝนฟ้าแบบ ตกทุกวันนะทุกคน เดี๋ยวรอให้รถผมเรียบร้อยเสร็จสรรพทุกอย่างก่อนนะครับผมถึงจะเอามัน ไปวิ่งข้างนอกได้นะแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกนะ ตอนนี้ขอแบบ พักชั่วคราวก่อน <laughs> ไม่ได้เดี๋ยว ขี่ไปขี่มา นู่นนี่นั่นหลุดอีกอันนี้ก็ไม่เอานะทุกคน เดี๋ยวแวะร้านกาแฟก่อน สักแป๊บหนึ่งแวะเมซอนก่อนทุกคน โอเคได้มาแล้วทุกคน <laughs> เอา ห้อยแฮนด์น่ารักกุ๊กกิ้ง ทุกคนก็ตอนนี้ผม พาทุกคนมาที่ บริเวณที่มันแบบโล่งๆนะบริเวณโล่งๆเมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่าวิธีการยกเลิกการใช้งานเจ้าตัว Cruise control ตัวนี้ยกเลิกยังไงนะครับเมื่อเราไม่ต้องการใช้มันนะครับสมมุติเราปลดล็อกแล้วเราอยู่ในความเร็วที่เราต้องการแล้วเราดันมันไปข้างหน้านะทุกคน รถมันจะเคลื่อนที่ไปโดยที่เราไม่ต้อง บิดคันเร่งถูกนะทุกคน ทีนี้ถ้าเราจะยกเลิกการใช้งานมันโดยที่ให้รถมันกลับมาบิดได้ปกติเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับ1นะครับมีอยู่3อย่างด้วยกันนะทุกคน1กำคลัตช์เล็กน้อยนะครับมันก็จะ หยุดการใช้งานก็คือไฟสีเขียวตรงนี้ก็จะดับนะรถก็กลับมาบิดได้ปกติ2นะครับการกำเบรกมือนิดนึงนะครับมันก็จะ ยกเลิกการใช้งานแล้วก็ข้อที่3ก็คือ เบรกเท้านะทุกคนเนี่ยเบรกเท้านะครับเบรกเท้า ถ้าเราแตะเบรกเท้านะครับเจ้า Cruise control ก็จะปิดการใช้งานนะครับแล้วก็ กลับมาขับได้ปกตินะครับ บิดได้ปกติตามความเร็วที่เราต้องการนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ พาทุกคนมาดูนะครับเกี่ยวกับระบบเจ้าตัวนี้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ใช้งานเจ้าระบบอันนี้กันนะครับ อย่างแรกนะครับเราดูที่ความเร็วก่อนนะครับเอาความเร็วที่มันพอเหมาะนะครับประมาณ40ขึ้นไปนะครับ50นะครับเอาให้พอเหมาะ ทีนี้เราก็ทำการปลดล็อก นะครับทำการปลดล็อกตัวนี้นะครับง้างออกมานะครับทีนี้ก็ ดันมันไปข้างหน้านะทุกคน เดี๋ยวให้มันให้ผ่านตรงประตูนี้ก่อนเผื่อรถออกมา เสร็จแล้วก็ดันไปข้างหน้า ประมาณ 2-3 วิ เห็นไหมไฟเขียวจะติดนะทุกคน ทีนี้เราก็ ปล่อยมือได้ตามสบายนะครับเนี่ยครับ ปล่อยมือให้มันขี่ได้ ปกติเลยนะครับเนี่ยครับไฟสีเขียวจะติด นะครับเราจะยกเลิกการใช้งานยังไงนะครับหนึ่งที่ผมบอก กำคลัตช์ก็ได้นะครับนิดนึง เห็นไหมกำคลัตช์มันก็จะกลับมาขับได้ปกติ เดี๋ยวลองใช้งานอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันขับไปเองนะครับทุกคน ต่อไปเบรกมือนะครับเบรกมือนะครับ เห็นไหม แต่นิดเดียวนะครับพอไฟดับปุ๊บเราก็กลับมาบิดได้ปกติ ฝนเริ่มตกแล้วทุกคน <laughs> ต่อมาเบรกเท้านะครับ ผมแตะเบรกเท้านะทุกคน ปุ๊บเห็นไหมมันก็ ยกเลิกการใช้งานได้ปกตินะครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่นะ เพราะว่าผมเคยขี่เจ้า ตัวเก่าเนี่ยตัวเก่าจะไม่มีระบบพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ ครับ ต่อนะครับปีเก่าๆมันจะไม่ค่อยมี ระบบพวกเยอะแยะประมาณนี้นะครับมันก็จะ เป็นแมนนวลดิบๆนะครับปีเก่าๆเนี่ย แต่ตัวนี้จะมีระบบ Cruise control เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็ ทำให้ ผมคิดว่าเฮ้ยมัน สะดวกดีนะแบบ หายเมื่อยเลยนะทุกคนเพราะว่าขี่คันเก่ามาเนี่ยบิดระยะทางไกลๆเนี่ย ปวดมือมากนะทุกคน โอเคก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับที่ผมจะมา บอกให้เพื่อนๆได้เข้าใจเกี่ยวกับ ระบบนะครับเจ้า Cruise control ของ S1000 นะครับปี 16 คันนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่ง ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลา ท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย